สวัสดีครับเกษตรหมูพอเพียงครับวันนี้ก็งานเกษตร เมืองขอนแก่นพี่น้อง ก็ได้สี่ห้าวันแล้วครับแล้วนี่ก็เรียกว่าโซน โซนอาหารการกินพี่น้องนะครับ
เดี๋ยว
สายใหม่พี่น้องสายใหม่ครับ งานเกษตรขอนแก่นครับผม แวะนะครับโซนน้ำโซน โซนบนครับเพื่อน ผมไม่โซนล่างเลย ของฝาก นี่น้ำลำไย สนใจแวะแวะมางานเกษตรครับผม
ถ่ายได้ค่ะถ่ายเลยค่ะ
จ้าสตรอเบอรี่ครับสดๆ
แม่นค่ะแม่เปลี่ยนใจถุงละร้อยจ้า
อันนี้ของดีอีสาน อ่ะฮะ มาจากไสครับเนี่ย
มาสละเอ็ดจ้ามาจากสวนจ้า
เอาไว้พอไก่ดอก อืม น้ำอ้อยร้อยเอ็ด เพราะว่าปลูกจากดินทรายมันจะหวานเนาะ ครับนี่ครับ อันนี้ ข้าวราดแกงพี่น้อง แวะมาได้พี่น้องเด้อ ตำสดๆใหม่ๆครับ แล้วแรงก็นี่ก็ได้เนาะ
แม่เด็กหมดเลยใส่กันนะ มี
ครับอย่าลืมแวะมานะ ครับผม งานเกษตรครับผม